สวัสดีครับ วันนี้ครัวชาวดอยจะทำเมนูหมูนึ่งนะครับ หมูนึ่งจิ้มกับน้ำจิ้มสามรสนะครับ เราก็มาเริ่มทำกันหมักหมูแล้วนะครับ ใส่ผงปรุงรสนะครับ ใส่น้ำมันหอยนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำนะครับ ขยำขยำให้เข้ากันนะครับ เพื่อให้รสชาติมันติดหมูนะครับ นำหมูมาวางจัดใส่ถ้วยนะครับ เพื่อที่จะเอาไปนึ่งนะครับ แล้วนำมันใส่หม้อนึ่งนะครับ แล้วก็เอาไปนึ่งนะครับ รอหมูสุกแล้วก็มาทำน้ำจิ้มสามรสกันนะครับ ตำพริกนะครับ ใส่พริกเข้าไปก่อนนะครับ ใส่กระเทียมครับ แล้วก็ใส่รากผักชีนะครับ ที่เตรียมไว้นะครับ แล้วก็ตำเลยนะครับ ตำให้มันละเอียดนะครับ น้ำตาลนะครับ ใส่ผงชูรสครับ ผมจะใส่เกลือแทนน้ำปลานะครับ บ้านผมไม่ค่อยชอบกินน้ำปลานะครับ หลังจากนั้นผมก็ใส่น้ำร้อนอีกครับ ใส่น้ำร้อนให้น้ำตาลกับอันนี้ละลายนะครับ น้ำตาลกับเกลือละลายนะครับ ใส่มะนาวลงไปนะครับ เพื่อให้มีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับ น้ำจิ้มสามรสนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ น้ำจิ้มสามรสสไตล์ครัวชาวดอยนะครับ หลังจากทำน้ำจิ้มเสร็จแล้วเราก็เปิดหมูดูนะครับ ผ่านไปสองชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็สุกแล้วครับ หมูนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หมูนึ่งนะครับ ตอนนี้นึ่งไว้แล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่จานกันนะครับ เราก็เอาหมูมาใส่จานนะครับ เพื่อจะได้ราดน้ำจิ้มใส่หมูสามชั้นนะครับ เราก็ราดน้ำจิ้มแล้วนะครับ สามรสแล้วนะครับ หมูสามชั้นราดน้ำจิ้มสามรสนะครับ สูตรสไตล์ครัวชาวดอยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพจครัวชาวดอยและช่องทาง YouTube กดติดตามให้ด้วยนะครับ